เปิดใหม่เด้ โอ้แต้มเยอะๆนะทีพีเวลา ชนะละ
ตอนนี้ก็จะมาส้มใหม่ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน น่าจะชนะ แตะใช้การ์ดเลย ใช้ S บวกเลย อันนี้ชนะอยู่แล้ว ก็ S บวกเหมือนเดิม แบตหมด อันนี้ชนะก็ใช้อลิส แล้วก็ปะทะ เขามีมากกว่า1แต้ม
มา
เขาชนะไป 1ครั้ง
ใส่มา ใส่มาแสงสว่างฉันต้องการนาย
เย้ชนะ ตืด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  เสมอ โอ้แพ้เลย เพราะว่ามันบอกไว้เสมอเราจะปรับแพ้ อ่ะลองอีกครั้งหนึ่ง
เย้ของฉัน
10 เพชร10เพชรอะไรเนี่ย ช่างมันปิดไป ตีใหม่ ยังประสบการณ์ยังต่ำต้อย อ๋อลูกเต่าตายห่า ทำไงดี เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ ลองเล่นสายป้องกันดูจิ เป็นไง นี่ นี่ นี่
หมื่นแล้ว
โอเค เริ่มโจมตี ตึ๊ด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 
เย้จิต
อ๋อมันจะได้ทองเพิ่มนี่เอง เข้าใจละ กันก็รอไปอีก4 นาทีลูกเต๋าจะคืนชีพมาใหม่